สวัสดีจ้า พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนเด้อมื้อนี้เฮาไปเบิ่งเฮือนนี่หลังที่สองจ้า นี่เป็นโครงการนี้จ้า Orchid Palm Homes เด้ออ่าได้สองหลังอยู่โครงการนี้เฮาไปเบิ่งโครงการนี้กะเริ่มต้นที่ เจ็ดจุดเก้า ล้านจ้า อันนี้หลังแรกจ้า นี่คุณดาจิตนี่ อันอันเอเจนซี่เราก็ไปรับมาแต่โรงแรมเลยได้ พามาเบิ่งเออนี่ เปิดเข้ามาก็เป็นห้องรับแขกห้องครัวห้องละนั่งกินข้าวปลอดโปร่งโล่งสบายพี่น้องนี่ แล้วก็เปิดออกไปก็เป็นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำก็ไซส์กำลังพอดีเลยนะ เออมีใหญ่เกินไป มีน้อยเกินไปเป็นเด้ <laughs> โครงการนี้กะอันราคากะรวมเฟอร์นิเจอร์ furnish อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างเด้อพี่น้อง นี่รวมเฟอร์นิเจอร์คือพร้อมได้ แต่ว่าหันเจ้าจะได้เฟอร์นิเจอร์ อันที่เจ้าต้องการหรือว่าอัปเกรดขึ้นไปก็อาจต้องเพิ่มเงินไปอีกนะพี่น้อง โครงการนี้ก็กำลังสร้างอยู่ยังไม่ทันแล้วเสร็จจ้ะ แต่ก็ได้จองแล้วได้เพิ่นพาไปเบิ่งอันแปลนที่ยังมีหึ้นแต่ว่าขายได้แล้วเราอะคนอันออสเตรเลียคนนิวซีแลนด์เพิ่นเด้เออ แล้วเราก็ว่า คนอเมริกา คนอเมริกาก็ย้ายมาตั้งกี้ไม่เคยได้ขายให้คนอเมริกานะ คนอเมริกาก็ซื้อมาซื้ออยู่นะ ค่อยเชื่อว่าอาจละเป็นเพราะเรื่องอัน health care นะ เพราะว่าอยู่อเมริกาเราต้องซื้อประกัน ซื้อประกันแล้วผัด มันก็มีแม่นว่าสะดวกสบายได้ เออ แต่ว่าหั้นซื้อประกันอยู่บ้านเราประกันสุขภาพอยู่บ้านเราก็เออ มันก็สะดวกสบายหลายกว่าหั้นไปโรงบาลใหญ่ๆนี่ก็ไปเอ็ดเพลิมื้อเดียวก็จบเลยอืมอันนี้ก็เป็นห้องนอนจ้ะได้สามห้องนอน อันนี้เป็น master bedroom เด้อ ห้องนอนใหญ่อะไรห้องน้ำในตู้ห้องน้ำก็งามนะ นี่ two basin เด้อ two uh sink มีฝั่งหนึ่งเป็นอ่าง ฝั่งหนึ่งเป็น shower เด้อพี่น้อง แต่ค่อยจะมีมักเอ่อมีมักอันสีดำเออไม่ไม่ชอบกระเบื้องสีดำนี่โคลีก็เยอะอาบน้ำเพิ่นหอน <laughs> เออจ้าเบิ่งอันสวยๆเด้อพี่น้อง ถ่ายภาพก็สั้นในผลิตในอันนี้ก็ห้อง ทุกห้องก็สามารถออกไปทางอันสระว่ายน้ำได้ อันนี้เป็นบ้านหลังที่สองจ้าอยู่โครงการเดียวกัน ราคา แปดจุดห้า ล้านบาทจ้าอ่าประมาณนะ อันนี้ทางทางเฮาก็สามารถวางเกิบวางเผลอได้ อันนี้โคลีมักเพิ่นอันเห็นอันตุ๊กตาอันหมีแพนด้านี่ เพิ่นมักหลาย อันนี้ก็ layout มันก็เป็นรูปตัว L นะ คล้ายๆตัว L นะจ๊ะ อันนี้ก็ให้ความโปร่งโล่งสบายคือเดี๋ยว ห้องนอนก็สามห้องนอนคือเดี๋ยว แล้วอันนี้ได้ห้องน้ำข้างนอกพร้อมได้ ก็ได้พื้นที่หลายกว่าได้พื้นที่ศูนย์ใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อย เพิ่มขึ้นมาอีกล้านหนึ่งจ้ะ แต่ว่าโครงการนี้เขาไม่ได้เอาสายไฟลงดินเด้อพี่น้อง สายไฟก็ยังอยู่เป็นอันมาเป็นเสาไฟฟ้าคือคือเดี๋ยวนี้นี่ได้ห้องน้ำข้างนอกพร้อม เออ เราไม่ได้เอาสายไฟหันโลกโครงการที่เอาสายไฟลงดินต้องไปเบิ่งอันโครงการของของเมื่อวานนี้ นี่จ้ะสระว่ายน้ำกะขนาดพอๆเดียวกับอันหลังสุกี้นี่ละเพราะว่าโครงการเดียวกันพี่น้อง เออ แล้วก็แล้วก็เฮาเราเราว่าติดโซลาร์เซลล์พร้อมก็ช่วยประหยัดประหยัดค่าไฟจ้ะ นี่ปลอดโปร่งโล่งสบาย เออ อันห้องอัน master มันจะอยู่ข้างหน้าเด้ออันนี้ นี่สระว่ายน้ำ อันนี้ก็เป็นบ้านตัวอย่างเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เพื่อนบ้าน ก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าแออัดกระดอก นี่จ้ะ อันนี้เป็น master bedroom เด้อ มาก็ย่างเบิ่งย่างไปย่างมา วันนี้ไปเบิ่งสี่หลังเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งสี่หลังแต่ว่าถ่ายถ่ายมาได้สามหลัง เพราะว่าอันหลังที่สี่หลังที่สี่ที่ที่ชอบมากที่สุดนะไม่ได้ถ่าย รู้สึกว่ามีสะดวกถ่ายอะนะ <laughs> แต่ว่าหลังนั้นนะชอบมากที่สุดเด้อ เสียดายไม่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็น master master bedroom master ห้องน้ำเด้อจ้า basin สองอันอ่างสองอัน แล้วก็ได้อ่างได้ shower นี่จ้ะ อันนี้เป็นบ้านหลังที่ที่สี่ที่เราไปดูเด้อ สิบจุดห้า ล้านบาทเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งนะ ขออภัยหลายๆ ชื่อซื้อโครงการไม่ได้ อ่า อันนี้ก็เป็นสี่ห้องนอนพี่น้องใหญ่ขึ้นมาอีกได้ เป็นสี่ห้องนอนได้สระก็ยาวกว่ายาวกว่าอันอันที่แล้วได้พื้นที่เฮิรนหลายกว่าเด้อพี่น้อง อันลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนเพิ่นขอลงไปว่ายน้ำได้อยู่บ่ <laughs> โอ้ยลิโตนเราฮ้อน ก็เลยบอกว่าเออไม่ได้เฮาไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นอันห้องนอน เป็นแบบแยกออกมาจากตัวเฮือนเลยนะ เออ อ่า นี่ แต่ค่อยว่าบ้านตัวอย่างอันนี้เขาเอ็ด เอ็ดไม่ค่อยโอเคอะนะ ตกแต่งเตียงหรือมันไปคนละโทน <laughs> จนผ้าปูเตียงเราน่ะนะ แต่ว่าเฮือนเราก็งามอยู่นะ โครงการนี้นะ เออ นี่มีเพื่อนบ้าน ถ่ายให้ดูเพื่อนบ้านค่ะ <laughs> นี่ อากาศก็ดี อันนี้ก็เป็น layout layout ก็คล้ายๆ คล้ายๆหลังที่แล้วนะนะ หลังที่ไปดูมาเมื่อวานนี้นะ อันนี้ส่วนมากโครงการที่เราเอามานำเสนอนะเป็นของคนอังกฤษเด้อ คนอังกฤษเป็นนักลงทุน developer แล้วก็เอ็ดบ้านขาย เจ้าของโครงการเป็นคนอังกฤษพี่น้องงึดไหล นี่พี่น้องเบิ่งผ้าปูที่นอนนี่คนละสีเลยนะ งึดไหล คนที่มาแต่งบ้านนี่บ้านตัวอย่างนี่ อันนี้เฮาอันเบิ่งบ้านเสร็จแล้วเฮาก็มากินข้าวอยู่ food court ที่ห้างบลูพอร์ตหัวหินเด้อพี่น้อง นี่ food court อันมื้อนี้หมดหมดสามร้อยเด้อสามคนนะกินข้าวหมดสามร้อยบาท นี่ของคุณแม่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกรวมลูกชายกินสปาเกตตี้ของสามีเป็นอันพะแนงไก่กับ
ไม่ได้กินสปาเกตตี้นะ
คุณพ่อกินอะไรคะ
Penang guy, Ed Mark.
คุณแม่กินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะ อร่อยมาก เสร็จแล้วพากันมากินอันไอศครีมแก้เผ็ดเด้อพี่น้อง นี่ของสามีอันใหญ่เลยเพิ่นยังเผ็ดอยู่เพิ่นว่า อันนี้ของลูกชายกินเป็นรสมะม่วงจ้ะ รสมะม่วงเพิ่นอยากกินมะม่วงเพิ่นว่า อันนี้ของค่อยเป็นสตรอเบอรี่กับสามี แล้วยามมื้อแลงเฮามากินอันคาเฟ่กาแฟอยากกินกาแฟตอนแรกว่าเรากินกาแฟฮ้อนแล้วเป็นกาแฟเย็นของค่อยเป็นชาเขียวแล้วก็เบอร์รี่ปั่นแล้วก็ทางร้านเฮออันโกโก้ปั่นฟรีมาอันหนึงจ้าเฮาก็นั่งกินไปเด้อพี่น้องกะขอบคุณสำหรับหลายๆเด้อจ้าที่กดเข้ามาเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า